ผู้กำกับมือทอง อ๊อฟพงษ์พัฒน์ทำบุญฉลองวันเกิด 2 กันยายน ถือเป็นผู้กำกับมือทองอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงสำหรับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่ล่าสุดได้ถือวันดีๆยกครอบครัว วชิระบรรจงไปทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เมื่อวันที่ 2 กันยายน เนื่องในวันโอกาสคล้ายวันเกิดพร้อมด้วยภรรยาคุณแดงธัญญา ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กจำกัด ร่วมด้วยบีบีเอกนรี อู่ธนากร และทีมงานโมโนไทยซีรีส์ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมอวยพรให้กับอ๊อฟพงษ์พัฒน์กันอย่างมากมาย